Kinesio ต่อเนื่องไปเลยก็แล้วกันเนาะ ยาวเลยใช่ไหม
อืม อ่า
เดี๋ยวค่อยเอาอันนี้ก็ได้
โอเคไม่ได้เติ้ล
อันนี้เราก็ลอง
ทำไมอะ
สั่งงานอะไร มึงนัด subject กี่โมงตอนบ่ายหรือว่าตอนเย็น
ตอนเย็น
หมดเลย หมดเลยเหรอ
4 โมง มีสองรอบ
โอ้นิดเดียวอ่ะ
วันนี้เมเทนนะ เทน หมดทุกคนปะ ไม่หมด เรื่องอะไร หมายถึงว่าหมดทุกคนไหมสามคนอะเทนหมดเลยไหม
อ่ะไหล่นะคะเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเป็น Kinesio เนาะ
ฟัน
หลักการคืออะไร stretch body part ใช่ไหม ก็ end core เหมือนเดิมนะคะstretch body part ถ้าอันนี้มาด้านหน้าก็เหยียดไปด้านหลัง ตรงประมาณ deltoid insertion เนาะ
นางตอบด้านหน้าเนาะ
โอเคอันนี้ก็มาเหยียดมาด้านหน้า อันนี้เราก็ เดี๋ยวนะ อันนี้เรามา อันนี้แล้วแต่ที่เจ็บเนาะ ถ้าเจ็บด้านหน้าก็เอามาด้านตรงหน้าได้เนาะ แต่ถ้าเกิดเจ็บตรงสะบักอะไรอย่างเงี้ย เราก็เอาขึ้นไปหน่อยก็ได้ ก็คือหลักการคือยืด คือ ล็อกเทปเนี่ย คือเขาจะไม่มีinhibition หรือว่าอะไรใช่ไหมคะ เนาะ inhibition หรือ facilitation เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเราลองเราไป อันนี้ก็เป็นด้านหลังเนาะ คราวนี้เนี่ยเราจะเป็น decompression ที่ปวดที่สุดก็ประมาณตรง shoulder joint ใช่ไหมคะ decompression เราก็ ให้กาดตรง end core อย่าทับตรง stabilization tape นะคะ
อันที่แปะอยู่อะเหรอให้ดิ decompression
อาจจะประมาณนี้เนาะ อ่ะอันนี้ก็ลองให้เขายกแขนยกอะไรดูเป็นไง เออ ก็รู้สึกแน่นแน่นขึ้นใช่ไหม ก็ลองทำเสร็จอย่าลืมทดสอบก่อนทุกครั้งนะคะ คราวนี้ ถ้าเป็น เทปขาวนะคะ อาจารย์จะสาธิตสองท่าแล้วกันเนาะ ก็คือเอามาแล้วว่ามันก็จะได้ใช้ คราวนี้เนี่ยเป็น AC ถ้าเกิดเป็น AC joint strain ใช่ไหมคะ AC ตรงนี้เนาะ เราก็จัดท่าให้ abduct ประมาณ 60 แล้วก็ flexion ประมาณ 10 ก็คือประมาณเนี้ยก็ได้เนาะ ถ้าเกิด ศอกยังลอยเราก็หาผ้ามาวาง ได้
อืม
นะคะ คราวนี้เนี่ย ก็ N core ใช่ไหมคะ N core เนี่ย ก็บนกับ ล่างใช่ไหมคะ ข้างบนเราจะเว้นตรง AC joint แล้วก็ เหนือต่อแล้วก็ลงมาตรง clavicle ค่ะ
มันโดน
ตรงแขนก็คือตรง deltoid insertion เราอาจจะทำ incomplete circle ได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นกล้ามเนื้อเนาะ incomplete นะคะ แต่ว่าให้มันกระชับเนาะ ให้มันกระชับนะคะ คราวนี้ <coughs> เป็นไงคะ ออกแรงพยุงขึ้น ใช่ไหมคะ ก็ทำเป็นตัว X เหมือนเดิม หน้าไปหลัง หลังไปหน้านะคะ คราวนี้เราอยากจะพยุง AC joint เราต้องออกแรง ลวนลงล่างหรือล่างขึ้นบน ล่างขึ้นบนให้พยุงใช่ไหมคะ เว้นตรง AC joint ไว้นะคะ ออกแรงพยุงขึ้นนะคะ เริ่มหมดแล้ว
คนเหรอ
นะคะ อันนี้ก็ออกแรงพยุงขึ้น นะคะ หมดละ <coughs> ขอทำไม คราวนี้เราก็
จะทำหนูปะ
คลำขึ้นไปข้างบนแต่เว้น
จะทำอยู่
AC joint ไว้นะคะ
ถ้าเขาลองคือว่า อันนี้เว้น เหมือนเว้น
อืมสวยจัง สวยมาก
เว้นว่า
ออกแรง เราก็กะเอาก่อนก็ได้เนาะว่าเราจะ
เตะเข้าประตูเจ้าของนี่นะ
พยุงมาด้านหน้าเนาะ
เตะเข้าประตูตัวเอง
โอเค ก็ให้มัน X ให้มันพยุงขึ้น รู้สึกว่ามันพยุงขึ้นอย่างนี้ไหม <laughs> โอเค คราวนี้ถ้าเกิดเราโอเคแล้ว เราก็ end core ปิดนะคะ
Terminator มาก เก่าไหมบ้าง เดี๋ยวตอน insertion
แล้วก็ end core ปิด
เนี่ยเราไม่ตั้งใจเรียนเราไม่ตั้งใจฟัง ว่าแต่เมา แต่พี่จะทุบทุบทุบ ถึงที่เขากล้องแอม หลักฐานประตูเพื่อน
ถ้ามันแปะถ้ามันอันนี้ตรงกันเราก็ คลี่มันออกมานะคะ
แต่ถ้ากรณีที่มันเป็นเกลียว
อันนี้เราต้องเบามือเนาะ
เกลียว
เบามือนิดนึง
เราต้องใส่กันเรื่องกับ
Incomplete
มันเอ็นขอทำอีกรอบเหรอ
โอเค อันนี้มันก็จะรู้สึกว่าพยุงแขนขึ้นนะคะ คราวนี้ มา ก็รู้สึกว่ามันมีแรงพยุงขึ้นนิดหน่อยใช่ไหมคะ มีแรงดึงขึ้นนะคะ คราวนี้ถ้าเกิดที่เจอบ่อยๆก็เป็นพวก anterior instability ใช่ไหมคะ จะต่อจากเส้นนี้หรือว่าจะเอาคนใหม่
ต่อต่อเลยก็ได้
มันจะดูออกใช่ไหม
ผู้ชายหมดแล้วเหรอ เอาใครก็ได้ เอาใครก็ได้ ใครก็ได้ ผู้ชายผู้หญิงได้หมดเลย
ต่อไปเป็นอะไรอ่ะ elbow เหรอ
ผู้ชาย X มา
จีนจีนจีนหันข้างให้หน่อย จีนหันข้างให้หน่อย หันข้าง
ผู้ชายกู
อ่ะ อันนี้นะคะ เรา anterior translate ท่าไหนมันจะมี anterior translate เยอะ ของ humeral ของ head of humerus external rotate ใช่ไหมคะ เราไม่ให้มี anterior translation เราก็
Internal
internal rotate internal rotate จ้ะ ขอเปิดนะ นะคะ
โรด
อะไร
ยี่หลักฐานนะหลักฐานเยอะนะหลักฐานเยอะนะ หลักฐานเยอะนะ
ยังไม่ชินอีกเหรอปีสี่อ่ะ ฮะ เหมือนเดิมนะคะ ก็ N4 นะคะ N4
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
เบาก็เฮียละ
แล้วก็ N core ตรงเหมือนเดิมแล้วก็ประมาณ insertion
ท่าไหนเนี่ย แล้วนี่ท่าไหนอะ
Incomplete ได้นะคะ เพราะว่าเราจะเป็นเส้นแค่ข้างบน
อืมเดี๋ยวนี้คือสล็อกอะ
เป็นข้างหลัง คราวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเส้นแบบสไปรัลมานิดนึงเนาะ แปะแล้วก็ ออกแรงให้มันมี internal rotate เนาะเพื่อป้องกันไม่ให้มัน external rotate ใช่ไหมคะ เนาะ ออกแรงดึงแปะเสร็จปุ๊บ ออกแรงดึง เราใช้มือกันได้ เดี๋ยวนะ
ก็มุกแมลงอะไรไม่รู้เต็มห้องเลยอะเขียวๆ
พาดมานะคะ พาดมาตรง
มันเจ็บๆอะ
หน้า
เล็กแบบมันเจ็บอะ
เพื่อ เสริมความมั่นคงด้าน anterior นะ
เจ็บอะ ก็ปิดแล้วไม่รู้จะปิดยังไงละ บอกแล้วไปอยู่บนปราสาท
เราก็เริ่ม
เป็นไปแล้วปะ เป็นปราสาทเป็นปราสาท อย่าพูดอย่าพูด คือผมยาวนะคะอย่าว่าไปนะ อีแม่มดไปปล่อยไว้ทำไมมันนั้น
แล้วก็
แค่ผมก็
เอ็นคอปิดนะคะ ถ้าเทปหมดแล้วเราก็ไม่ต้องปิดก็ได้ เพราะว่า2นิ้วจะเหลือน้อยมากเนาะ
หูหากู ดัง ต้นยิงพายเมื่อวาน เขิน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 
เฮ้ย
คือเขินเกิน
เขินไง เขินแทน
เขินเรื่อง
อยากมีบ้าง
อ่ะคราวนี้น้องนักศึกษาเราอย่างนี้มันกันไหม
พูดได้ไหม อืมพูดได้ไหม
ได้แค่นี้เนาะ ตอนนี้ก็จะกัน external
เรา
มาเอา
rotation ได้แค่นี้
เราพูดกันที่ห้องวิจัยกันดีกว่า
โอเค นะ